อ้อยป่านี้ของสวนเชื่องการเกษตร ปลูกไว้ประมาณวันที่ 5 มกราคม 2563 <coughs> นับจากวันปลูกมาถึงวันนี้ ก็ประมาณ 8 เดือนเต็ม จะย่างเข้าเดือนที่ 9 แล้วครับ ลำก็สวยพอประมาณครับ เดี๋ยวผมจะพาดูข้างในนี่ครับ ก็มีลำสวยๆพอประมาณครับ สูงยาวบางต้นก็ถูกลมฟ้าโอนเอ็นบ้าง นี่นะครับ ลำประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ลำสูง แต่ลำไม่ค่อยโตเท่าที่ควรแต่บางกอก็โตดี อยู่ที่บ้านทองหลาง ตำบลทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา สวนเชื่องการเกษตร นี่ครับต้นนี้สูงแถวนี้สูงดี ลำสวยลำสูง 8 เดือน เข้า 9 เดือนแล้ว ชิมดูแล้วก็หวาน น่าพอใจระดับหนึ่งแต่ไม่มีเครื่องวัด ขอบคุณนะครับที่ชมคลิป วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ 27 กันยายน 2563 ขอบคุณครับ